ครับ ผมโซ่ เอฟ เก้า ครับ
สวัสดีค่ะ เนนิสาชนจาก True Fantasia ค่ะ
สวัสดีครับไบรท์ครับ True Fantasia ครับผม
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกรี๊ดแข่งนะเออ นะโอ้ยแต่ละคนเขาก็แฟนคลับเยอะล้นหลามจริงๆนะ
ใช่แน่นค่ะ
ฟังจากเสียงแล้วแบบไม่มีใครแพ้ใคร
ถ้าถ้าเราแนะนำตัวบ้างอ่ะเป็นไงอ่ะ
อ่ะลองมา
ไม่เอา
อาจจะแบบเออ เอางี้
อ่ะถามทั้งสี่คนดีกว่าว่าออกจากบ้าน เอ เอฟ มาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะก็ดีค่ะ ก็คือออกจากบ้านแล้วพวกเราก็โตขึ้นค่ะ
ค่ะ
มีอะไรให้รับผิดชอบมากขึ้นเลยค่ะ ก็ต้องแบบว่าพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ โซล่ะค่ะ
ครับก็ดีครับก็ ออกมาจากบ้านก็มีคนมาคอยตามเราเป็นห่วงเราก็ดีใจครับ
อ๋อมีแฟนคลับเย
แล้วก็ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปครับ
้
ก็เมื่อก่อนแบบ
ค่ะ
ก็เดินไปไหนไม่มีคนรู้จักเดี๋ยวนี้ก็พอมีคนรู้จักบ้างครับ
เฮ้ยโซโซถามนิดนึงดิแล้วงงมาแบบตอนเราเข้าไปก็แบบว่าพอออกมาปุ๊บโอ้โหเจออะไรแบบเต็มเออ
คนล้นหลาม
ก็ไม่คิดว่าจะมีเพราะว่าผมก็ไม่เคยมีเอฟครับ พอออกมาก็จะมีคนตามเงี้ยไม่ไม่เคยแบบไม่เคยมีใครมาตามเราเนาะ
เออแล้วรู้สึกดีไหมหรือหวาดระแวง
ค่ะ
ก็ดีครับก็มีคนคอยเป็นห่วงครับ
ค่ะอาเจ๊อ่ะ
ของเนทก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในบ้านก็ประมาณสามเดือนครึ่งเราไม่ได้รู้จักเอ้ยเราไม่ได้รู้ว่าภายนอกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคือเราอยู่แต่ในกลุ่มของเราอะค่ะสิบสองคนแล้วพอได้ออกมาก็มาต้องมาเจอโอ้ยแท้จริงชีวิตจริงเราต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างค่ะจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่แล้วก็การทำงานเนี่ยค่ะแล้วก็อ่าเวลาส่วนตัวก็จะหายไปบ้างเงี้ยแต่เราก็เข้าใจค่ะเพราะว่าเราเข้ามาในตอนในตรงนี้แล้วอะค่ะใช่แล้วแต่ว่าก็สนุกค่ะได้มาเจอเพื่อนๆเราได้มาเจอครอบครัวใหม่ด้วยกันค่ะ
นี
เอ่อไบรท์ครับ
ค่ะ อ่ะ
อะไรนะครับก็ ตอนออกมาจากบ้านนะครับก็รู้สึกว่าก็ต้อง อ่าเสียความเป็นส่วนตัวไปนิดนึงครับก็คือจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดหน้าคิดหลังเล็กน้อยแล้วก็
เช่นอะไรเช่นอะไร คิดหน้าคิดหลัง
ก็เหมือน การใช้ชีวิตการอยู่กับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เราจะมาแบบก็ต้องมีความเคารพอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้ตรงแถวนี้ตอบได้หมดเลยอ่ะเออนะฮะอ่ะงั้นถามดีกว่ามีเรื่องอะไรในบ้านแบบที่ประทับใจกันบ้างเป็นพิเศษไหมมีแบบวีรกรรมอะไรไหมอ่ะถามแบบรวมๆเลยฮะที่แบบเด่นๆในบ้าน
วีรกรรมเหรอ
มันไม่ถึงกับวีรกรรมหรอกมั้ง
เป็นพวกความความทรงจำดีๆมากกว่า
ความใช่ค่ะแบบว่าอยู่กับเพื่อนๆ
แล้ว ค่ะ
คุณครูหลายๆอย่างของกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เน้นเน้นของกิน
ประทับใจของกินเออ
ทุกรุ่นเลยตอบอย่างนี้ชอบของกิน
โอ้ยแล้วของกินเราดูอยู่ขนาดแค่เราดูอยู่ทีวีนะเรายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขามาเติมตลอดมันไม่มีวันหมด้อ่ะ
อยากกินด้วย โอ
ใช่
เอออยากเป็นบ้านในฝันมาก
ใช่แต่บ้านตัวบ้านเองก็เป็นบ้านในฝันจริงๆทุกอย่างสวยอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
นะฮะอ่ะจบ
แล้วแบบ อ่ะ
จบจากของกินไหมจะต่อไหมต่อไหม
เอาล่ะค่ะไม่ก็ก็คือแบบว่าทุกอย่างเนี่ยคืออย่างที่เราฝันไว้จริงๆคือเราได้เข้ามาเรียนรู้ต่างๆค่ะว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นการแสดงแบบที่เราใฝ่ฝันกันไว้แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้าบ้าน
เลสค่ะ
เอ ค่ะได้อยู่แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
นะฮะถามถึงนี่ดีกว่าผลงานบ้างนะเพราะว่าพอออกจากบ้านปั๊บเนี่ยก็ต้องมีแบบผลงานนะฮะ
ใช่มีเพลงของแต่ละคนด้วย
มีเพลงของตัวเองด้วยทุกคนเลยทีเดียวเหมือนแบบที่คิดไว้ไหมอยากรู้
ค่ะ อย่าง ใช่ อ่ะอย่างที่จบไปเมื่อกี้เพลงแห่งหัวใจของเนส
ค่ะก็
เป็นยังไงบ้างได้มีผลงานของตัวเองแล้ว
เพลงนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าความใฝ่ฝันคือการมีเพลงเป็นของตัวเองใช่ค่ะแล้วพอได้เพลงออกมาเนี่ยเป็นเป็นแนวเพลงที่เนทถนัดในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าก็เป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาให้เนทเรียนรู้เหมือนกันค่ะเป็นแนวเพลงบัลลาดป๊อปค่ะก็รู้สึกดีใจซึ่งมันมันตรงกับ character ตรงที่ว่าพี่ๆทีมงานทุกคนตอนที่อ่าแนะนำเพลงนี้ให้รู้จักใช่ไหมคะตอนที่ได้ฟังกันเนี่ยก็บอกว่าเสียงเนทเนี่ยมันเหมาะกับการร้องเพลงแนวนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เลยพอร้องมาก็โอเครู้สึกดีค่ะเพราะว่าเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยเขาก็เอามอบมาแบบว่าให้เนทเนี่ยให้กับแฟนคลับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เนทค่ะใช่
ค่ะอ่ะของไอซ์
ค่ะของไอ้หลอมละลายค่ะเป็นเพลงสนุกสนุกหนึ่งเพลงในอัลบั้มค่ะก็เป็นเพลงเร็วที่แบบว่ามีท่าเต้นด้วย
นี่ได้ dance ด้วย
ไอ้ก็จะหนักไปทางซ้อมเต้นเยอะค่ะสำหรับเพลงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเพลงเองด้วยด้วย
เออแต่ดูเซ็กซี่นะเออ
เหรอคะ
อะไร
จริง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 เออเห็น
เซ็กซี่แบบ
เอ็ม วี แล้วแบบเซ็กซี่อ่ะ
กำลังพยายามอยู่
กำลังทำ
ก็แบบว่าด้วยเสื้อผ้าค่ะแล้วก็ท่าเต้นหลายๆอย่างองค์ประกอบของตัวเพลงด้วยที่แบบด้วยดนตรีแล้วก็เนื้อหามันจะออกไปในแนวเซ็กซี่นิดๆค่ะใช่
ข้างนอกกรี๊ดใหญ่เลย
ข้างนอกไม่รู้อะไรแต่อยู่ดีๆเอ๊ะ
กล้อง กล้องแพนไปพอดีนี่ไงอ่ะเอาส่งเสียงกันอีกรอบได้ไหมอ่ะ
เออ เออ ไม่แปลว่าสตูเราเก็บเสียงดีแล้วนะเก็บเสียงยังรอดครับอ่ะหนุ่มๆบ้างผลงานของหนุ่มๆฮะ
ค่ะ อ่ะโซ่
ครับก็เพลงเธอหน้าเล็บละลายครับซิงเกิลแรกครับ ก็พี่ๆเขาก็ทำมาให้เข้ากับตัวผมครับมันเป็นเพลงแบบ
ค่ะ
ตาจังหวะโยกๆนะครับแล้วก็เป็นเพลง เนื้อหาที่น่ารักสดใสครับผม
ชอบสำเนียงน้องโก้พูดมากเลย
ไปอยู่ด้วยกันเลยไหมฮะ
ยอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่า
เงียบอ่ะ อ่ะไบรท์ครับ
ครับผมไปนะครับก็ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง say no ครับผม ก็เป็นเพลงเร็วครับ ถ้าถามว่าตรงไหมก็ถือว่าตรงเลยครับ เพราะว่า
ทำไมฮะ
เพราะว่าไว้เป็นอ่าเดิมทีเนี่ยไว้คือไว้ชอบเพลงที่สนุกสนุกครับ แล้วเหมือนว่าอ่าพวกคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูในบ้านครับว่าอาจจะเหมาะกับไบร์ทอะไรอย่างงี้ก็เลยอ่าทำเพลงนี้ขึ้นมาให้มันเป็นแนวแบบอินดี้ป๊อปอะไรอย่างนี้ก็ตรงกับสไตล์ของไบร์ทด้วย ก็เหมือนว่า มันก็ มันก็ยิ่งคูณเข้าไปอะครับ เหมือนว่าเราเอาความสามารถที่เรามีอยู่แล้วไปใส่ในเพลงนี้
ที่แบบมันเหมาะกับเรา
ใช่ก็ทำให้เหมือนว่าเพลงนี้ก็ดีขึ้นก็รู้สึกชอบครับกับเพลงนี้
แล้วแฟนคลับชอบไหมฮะ อ่าชอบแบบนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยต้องไปเบรกกันก่อน แต่ว่าเออสี่คนตรงนี้ยังอยู่นะครับแฟนคลับอยู่ไหมฮะ อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ